ค่ะ แล้วก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้าย อี พี ที่ สาม นะคะสำหรับ ELLEPicks at centralwOrld ซึ่ง อี พี ที่ สาม นี้เราจะพูดถึงสไตล์ Making Statement ค่ะ Making Statement เป็นยังไงคะน้องอิง
Making Statement เนี่ยเป็นสไตล์ที่เราแสดงตัวตนหรือแสดงคาแรคเตอร์ออกมาได้อย่างชัดเจนผ่านเสื้อผ้าหรือเครื่องแต่งกายที่เราแต่งเนาะที่วันนี้เราจะมานำเสนอกันค่ะ
อืม ก็จะมีทั้ง Pendulum KarlLagerfeld MarcJacobs Soda Atmos Carnival แล้วก็ Pavement ค่ะ ไอเทมเหล่านี้จะมีไอเทมไหนบ้างที่แอลเลือกตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราทั้งคู่ก็อยู่กันที่ Pendulum นะคะ ซึ่งก็เป็นร้านค้า multi-brand ที่รวมแบบนาฬิกา luxury เข้ามาไว้ที่นี่หลาย ๆ แบรนด์เลย
อืม
ซึ่ง ELLEPicks วันนี้ที่เราจะเลือกมาก็คือแบรนด์ Franck Muller ค่ะ ซึ่งไอเทมแรกที่นุขอพูดเลยก็คือเป็นไอเทมที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือรุ่น Crazy Hour
อืม
คือปกติเราจะเห็นตัวเลขนาฬิกาเรียงตามวันเวลาแบบ
อืมอืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยเขาแบบตามชื่อรุ่น Crazy Hour เลยค่ะ คือตัวเลขจะสลับกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าวิธีการดูตัวเลขก็คือดูตามเลขเดิมยึดตามตัวเลข เช่น เวลาเที่ยงเราก็ดูเลข สิบสอง เหมือนเดิม เพราะว่าเขาเป็นระบบกลไก Jumping Hour ซึ่งตัวเรือนก็จะเป็นตัวเรือน steel ใส่หนังจระเข้แล้วก็ล้อมด้วยเพชร สีนี้เป็นสีที่แบบเราไม่ค่อยได้เห็นเนาะ เรารู้สึกว่ามัน
จริง
น่ารักมากเป็นสี pastel blue ก็เลยแบบเลือกให้เป็นไอเทม ELLEPicks ของวันนี้ค่ะ
ซึ่งมันเก๋มากจริงๆเนาะที่เราเลือกมาเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นแบบแบรนด์ไหนที่แบบทำตัวเลขซ้ำๆแบบนี้เลย
อืม ใช่ เรามาดูไอเทมของน้องอิงดีกว่า รับรองว่าพิเศษไม่แพ้กัน
อ่าไอเทมชิ้นที่สองนะคะที่เรา pick ขึ้นมา ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็น Master Square นะคะ ซึ่งมีความ Limited Edition สุดๆ เพราะว่าคุณแพรวธานิกาเนี่ยได้ดีไซน์ร่วมกับแฟรงค์มุลเลอร์ค่ะ
อืม
ถ้าดูใน detail แล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเรือนสีแดง แล้วก็เป็นสายหนังจระเข้แล้วก็จะมีเพชรล้อมรอบ แล้วก็ความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเนื่องจากหน้าปัดเป็น square เนาะเขาก็เลยทำให้มันแบบโค้งได้ทุกมุมทุกองศา
คือใส่แล้วรับกับข้อมือสุดๆเลย
ใช่ถูกต้องก็คือเนี่ย ใส่แล้วแบบเออไม่ติดแล้วรู้สึกว่าแบบเออใส่แล้วดูดูแพงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ใช่ไหม คือปกติหน้าปัด square เราจะรู้สึกว่ามันดูแมนดูแบบผู้ชายอะไรเงี้ย
ใช่
แต่อันนี้แบบ
ใช่อันนี้คือแบบเออสาวๆก็คือใส่ได้แล้วเราแบบสวยมาก แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่แบบต้องบอกว่าพิเศษสุดๆก็คือมีแค่เก้าเรือนในโลกเท่านั้นค่ะ
อืม
ซึ่งใครอยากจะจับจองนะคะ ต้องรีบหน่อยแล้วนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นเหตุผลเนาะที่เราเลือกสองชิ้นนี้มา เพราะว่ามันมีความพิเศษแล้วก็มีความแฟชั่นเหมาะกับสาวๆแอลมากเลยค่ะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้เราได้ดูนาฬิกากันมาแล้ว ตอนนี้เรามาต่อกันที่กระเป๋ากันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ไหนคะอิง
ตอนนี้เราอยู่ที่ช็อป Karl Lagerfeld นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ที่แบบมีความชิคเนาะ ใครที่มีคาแรคเตอร์ที่แบบรู้สึกอยากจะใส่
อืม
street หรือว่าเพิ่มความชิคความสนุกลง่ไปก็แบรนด์นี้เหมาะอืม
ใช เป็นสาวเก๋เป็นคนเก๋
ใช่อะ
อืม
มาที่ไอเทมชิ้นแรกกันหน่อยพี่นุ
ELLEPicks ชิ้นแรกของเรานะคะ
ค่ะ
ก็คือ น้องกระเป๋าใบนี้นั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งลักษณะอาจจะดูแบบน้องจะจุหรือเปล่า หรือแบบจะใส่ของได้เยอะไหมซึ่งเราบอกได้เลยว่าด้านในของน้องจุระดับประมาณหนึ่งเลย
อืม
แล้วที่สำคัญที่เรารู้สึกว้าวกับใบนี้มากก็คือ
อืม
เขาสามารถทำเป็น cross body หรือว่าจะกลายมาเป็น belt bag ก็ได้ เรียกว่าได้ทั้ง
อืม
day look และ night look เลยตอบโจทย์
ก็คือฟังก์ชันมาก
ใช่ แล้วก็คือ detail ข้างหน้าเนี้ยสังเกตเลยว่าจะเป็น detail แบบเอกลักษณ์ของ Karl Lagerfeld ซึ่งเป็นรุ่น signature ของเขาด้วยเหมือนกัน
อืม ก็คือใครที่มี character ที่แบบ อยากหิ้วใบเดียวจบหรือ character แบบสายแฟชั่นชอบ่
ใช สายปาร์ตี
ทำงานสาย้ ปาร์ตี้ใช่ก็คืออันเนี้ยจบในอันเดียว
อืม
อะ
ไปต่อกันที่
item
ELLEPicks ชิ้นที่สองค่ะ
อ่ะ ELLEPicks ชิ้นที่สองนะคะ
ว้าว
อ่ะเห็นสีก็รู้เลยเนาะ คนที่ชอบใบนี้จริงๆอ่ะหรือคนที่จะต้องใส่ใบนี้เนี่ยต้องเป็น
เป็น อืม
character ที่แบบน่าจะชอบฉีกจากอะไรเดิมๆเนาะแบบขาวดำธรรมดาใช่
ไม่เหมือนใคร
ด้วยสีอย่างแรก
อืม โดดเด่นมาก
สดใสมากโดดเด่นสุดแบบสะดุดตาเลยใครหิ้วเราก็คือเก๋มาก นอกจากนั้นเนี่ย
จะเห็นได้ชัดเลย
จากที่ตรงนี้ใช่ความพิเศษของเขาคืออันเนี้ยเป็นเป็นโลหะเนาะอันนี้เขาก็เลย
โลหะ ซึ่งแบบรุ่นเดิมๆรุ่นก่อนจะเป็นโลหะ
อืม
คือเหมือนเป็น signature ของเขาเลยเนาะว่าโลโก้จะเป็นโลหะ
ใช่ ใช่
แต่รุ่นที่เปลี่ยนใหม่ก็คือ
คือเป็นพัฒนามันเป็นหนังนิ่มมากขึ้น แล้วก็
อืม
เบาขึ้นด้วยน้ำหนักนะคะนอกจากนั้นก็เหมือนกันเลยแบรนด์นี้เขา
ใช่
functional อยู่แล้วหิ้วได้สองแบบเลยอะ
ค่ะ
จะเป็น cross body อย่างนี้ก็ได้
cross ได้
หรืออ่ะพอกลางคืนปุ๊บเปลี่ยน look อ่ะขึ้นไหล่เก๋ๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะก็คือเป็นสองชิ้นเนาะที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับสาว
ขึ้นไหล่ อืม อืม
Elle มากก็เลย pick มาค่ะ
ใช่ค่ะนั่นคือเหตุผลที่เลือกสองชิ้นนี้มา
ใช่ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ช็อป Marc Jacobs ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมา pick item ที่เอาใจสายการ์ตูนสุดๆเลยค่ะ
นั่นก็คือคอลเลกชันพิเศษที่ Marc Jacobs นั้น collab กับ Snoopy ตัวการ์ตูนดังนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในคอลเลกชันเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า Marc Jacobs อะมีการ collab กับ Snoopy มันแบบหลายๆคอลเลกชันแล้ว แต่ว่าแต่ละปีแต่ละคอลเลกชันก็จะมีสีสันลวดลายไม่เหมือนกัน ซึ่งในคอลเลกชันเนี้ยก็จะเป็นการดึง character ของตัวการ์ตูนมาใช้ในไอเทมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเคสโทรศัพท์
เคส
ซึ่งไอเทมที่ ELLEPicks วันนี้นะคะ ไอเทมแรกเลยก็คือเป็นกระเป๋าทรง box จาก Marc Jacobs ซึ่งดึง character ของตัวการ์ตูน Charlie Brown มาใช้ โดยแบบ detail เขาก็จะเป็นหนังแบบเห็น texture ชัด แล้วก็แบบมีลายวาดลายปริ้นมีเทค
อืม
ซึ่งเป็นสีแดงโดดเด่นมาก โดยเรารู้สึกว่าที่เราหยิบไอเทมเนี้ยมาเพราะว่ามัน functional มากค่ะอิง
อืม
คือมันมีทั้งสองช่อง เห็นไหมว่าแบบเออสามารถจุได้เยอะมากแล้วนอกจากนั้นคือเราสามารถถือเป็น
จุของได้เยอะ
handbag ได้ แล้วก็มีสายให้ cross body ด้วย เราเลยรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆเลยสำหรับใบเนี้ย และยิ่งสำหรับใครที่เป็นแฟนการ์ตูนสนูปี้ด้วยเลยรู้สึกว่าแบบยิ่งต้องมี เราไปดูไอเทมที่สอง น้องอิงเลือกชิ้นไหนคะ
อ่ะ ไอเทมที่สองนะคะ ซึ่งจะเป็น Tote bag ใบนี้เลยค่ะ
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยคือทุกที่อ่ะก็คือไม่มีให้ใช้ถุงพลาสติกแล้วเนาะ
ใช่
กระเป๋าแบบกระเป๋าผ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราแบบต้องหิ้วแล้วก็พกอยู่ติดตัวตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอีก item หนึ่งที่เราเลือกมา แล้วก็เหมือนกันก็คืออันนี้เป็น character เนาะซึ่งอันนี้ก็คือเป็น
อืม
character จัดเต็มเหมือนกันค่ะ มีทุกตัวละครที่อยู่ในสนูปปี้เลยใช่
มีครบเลย อืม
แล้วก็ถ้าใครว่ากลัวจะหิ้วแบบเนี้ยแล้วแบบเอ้ยมันไม่สะดวกอ่ะเขาก็มีสายยาวให้เหมือนกันพี่นูตนี่เลยก็คือ
อืม ตอบโจทย์
ตอบโจทย์หิ้วได้หลายแบบหลายสไตล์แล้วก็หิ้วได้ทุกที่ มันก็เลยเป็นสอง item ที่เราอ่ะ pick มาให้สาวๆ ELLE กันค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราทั้งคู่นะคะ ก็อยู่กันที่แบรนด์โซดาค่ะ ซึ่งอย่างที่รู้กันว่าโซดาก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบมีสไตล์โดดเด่นชัดเจน
อืม ใช่ซึ่งคนที่เป็น character นี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจสูง
อืม
รักในแฟชั่นแล้วก็รักการแต่งตัวเนาะ มากันเลยดีกว่า
งั้นไปดูกันเลยดีกว่าว่า ELLEPicks จะเลือกไอเทมไหนมา
ค่ะ
ไอเทมแรกที่เราเลือก
อ่ะชิ้นแรก
คือไอเทมนี้เอง ก็คือจะเป็นลักษณะเป็นเดรส ความเก๋ก็คือด้านบนนั้นจะเป็นผ้ามัดย้อม และสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือการเอาผ้ามัดย้อมมา match คู่กับใช่
อืม มากับลายเนาะลายดอกไม้
อันนี้คือเป็นผ้าลูกไม้ ที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นความท้าทายของคนคนแฟร์อย่างแท้จริง
ที่ใส่ใช่
ว่าแบบการจับลายชนลายมันมีเสน่ห์แบบประมาณนี้เลย
จริง
ซึ่งโซดาเป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์กับเรื่องสไตล์ที่โดดเด่น
ใช่ค่ะ
มากๆ มาดูไอเทมต่อไปดีกว่าเนาะ
อ่ะชิ้นที่สอง บอกเลยว่าไม่น้อยหน้า
อืม
นี่เลย สีสัน
นิ่ง
สุดยอดไปเลยก็คือ colorful สุด ก็คือบอกเลยตอนนี้จริงๆอ่ะมัดย้อมก็คือมาแรงเหมือนกันเนาะเออ
มาแรงมาก
แล้วก็มันไม่ใช่แค่เสื้อมัดย้อมธรรมดา
ทานา
เพราะว่าเขาจะมี detail เป็นผ้า
อันนี้คือเป็นผ้าแบบผ้ามุ้งซีทรู
เออใช่ซีทูใส่แล้วเซ็กซี่นะ
ที่แบบ
เซ็กซี่ได้ด้วยแล้วก็แฟชั่นสุดๆได้ด้วย แล้วก็อ่ะลอง match
อ่าสำหรับใครที่กลัวโป๊เราว่าจะต้องมีแมทช์กางเกงข้างล่างก็คือ
อืม อย่างนี้ก็คือเก๋มาก
ได้อีกลุคหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอืม
ใช่ ถูกต้อง อ่ะ แล้วความพิเศษยังไม่จบนะคะ
ใช่ เพราะว่า
เมื่อช็อปครบ หนึ่งหมื่น บาท เราจะได้รับกระเป๋าใบนี้ไปเลยค่ะ
ก็คือแฟนๆโซดาที่อยากจะมาช็อปตามมาช็อปกันได้ที่
ใช่
centralwOrld เลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็รับไปเลย นี่จากกระเป๋าเก๋ๆ
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Atmos นะคะ multi-brand อีกแห่งหนึ่งของ
ค่ะ
centralwOrld
ซึ่ง character ของคนที่ใส่แบบแบรนด์นี้น่าจะต้องเป็นคนที่แบบสายแฟร์สาย street แล้วก็สายสปอร์ตเนาะอืม
อืม เรามาดูไอเทม ELLEPicks ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าว่าสาย
ค่ะ
street นั้นจะต้องใส่อะไรในช่วงนี้
ค่ะ
เราเลือกกันมาเป็นที่ slip-on จากแวนค่ะ คือ slip-on จากแวนเนี่ยเป็นไอเทมที่เรียกว่าคนที่รักแวนอ่ะจะต้องมีสักหนึ่งคู่ในบ้านแน่ๆโดยคอลเลกชันนี้ความพิเศษก็คือจะเป็น
อืม อืม
tie-dye หรือว่าเป็นมัดย้อมนั่นเอง และซีซั่นนี้นั้นมัดย้อมก็คือมาแรงมากๆ
มาแรงมาก
เราเลยคิดว่าไอเทมนี้เป็นไอเทมที่สาย street จะต้องพลาดไม่ได้เลย
ใช่ อ่ะ มาต่อกันที่ชิ้นที่สอง
ค่ะ
เนี่ย ความพิเศษของมันเลยนะ บอกเลยว่าอันนี้เป็นรองเท้ารักโลกนะคะเพราะว่าวัสดุหรือ
อืม
material ที่เขาทำเนี่ย ก็คือทำมาจากพวกแบบพลาสติกหรือว่ารีไซเคิลต่างๆ
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีความแบบ ใส่ไปด้วย เท่ไปด้วย
ใช่
แล้วก็รักโลกไปด้วยอ่า
รักโลกไปด้วย
อ่ะ
นี่ก็คือสองไอเทมจาก ELLEPicks จาก Atmos
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่าน่าจะถูกใจชาวแฟร์กันแน่นอนค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Carnival Flagship Store ค่ะ ซึ่งร้านเนี้ยต้องบอกว่าที่ Central World เนี่ยเขามีความพิเศษกว่าแบบร้านอื่นเนาะ
ใช
เพราะว่าเขาจะมีแบรนด์ที่แบบ
่
Exclusive เฉพาะที่ Central World ที่เดียวก็คือมีอย่างเช่นแบบพวก
อืม
Human Made หรือว่า Soapness อะไรประมาณนี้
ซึ่งเราจะไม่เห็นแบรนด์เหล่านี้ใน
อืม
Carnival ร้านอื่นๆดังนั้นแบบจะต้องซื้อได้ที่เฉพาะสาขา
ใช่
centralwOrld เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วก็
อ่ะ แล้วก็มาสำหรับไอเทมชิ้นแรกของเรา
ELLEPicks ชิ้นแรกจาก Carnival ที่เราเลือกมานะคะก็คือเป็น T-shirt ซึ่ง เรารู้สึกว่ามันเป็นไอเทมที่ใส่ง่ายแล้วก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆในหลายๆลุคจากขอเท้าความเรื่องคอลเลกชันของ
อืม ใช่
Carnival สักนิดหนึ่งว่าปกติแล้วอ่ะ Carnival จะทำคอลเลกชันที่เป็นสำหรับการเดินทางมาแทบจะทุกๆปี
อื ม ใช่
ซึ่งในปีที่แล้วอ่ะก็จะเป็นแบบธีม beach หน่อยก็จะมีความแบบทะเลทะเลแต่ว่าซีซั่นนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นสายแคมปิ้งดังนั้นสีที่เราเห็นอย่างสีเขียวหรือว่าสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีที่อินในซีซั่นนี้มากๆค่ะ
อื ม ใช่ ใช่
มาดูไอเทม ELLEPicks ชิ้นที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ
ไอเทมชิ้นที่สอง อ่ะ ก็ต้องไม่หนีกันเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคอล่เลกชันนี้ที่กำลังแบบมาแรงมากก็คือมีมีความแบบ
อืม ใช
military นิดๆ ซึ่งบอกว่าจริงๆอ่ะสองไอเทมอ่ะที่เรา
อืม
pick มา
ใส่คู่กันได้
ใช่ใส่คู่กันได้แล้วก็เหมาะกับแบบคนที่แบบชอบทำกิจกรรม รักสนุกในการแบบออกไปข้างนอกทำ outdoor อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม อืม
เพราะว่า มันเป็นมันเป็นเสื้อผ้าที่แบบฟังก์ชันใส่ง่ายแล้วก็ใส่สบายแบบไม่ร้อนด้วย
อ่า แล้วเรารู้สึกว่าในธีมของแบบ military หรือว่ากลิ่นอายที่เป็นแบบลายทหารอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเอาสักวันหนึ่งมันก็จะวนกลับมาเพราะฉะนั้นแบบคุ้มค่ากับการช็อปอืม
อืม ใช่ ใช่ ถูกต้องเหมือนกับการแคมปิ้งกันเนาะ สุดท้ายแล้วมันก็วนกลับมาอีกอีกรอบ
อืม วนกลับมาอยู่ดีใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Pavement ค่ะ ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เป็น multi-brand อีกแห่งหนึ่งที่แบบไอเทมของสาย
อืม
street สายแฟชั่นเยอะมากๆ
เยอะมาก
ร้านก็คือโดดเด่นมากเป็นสไตล์แบบ
อืม
แนวแหวกมากๆ swag สุด
เรียกว่าแบบสาย street อยากจะช็อปไอเทมอ่ะต้องมาที่นี่แน่นอน
ๆอืม ใช่ค่ะ
เราเลยแบบเลือกไอเทมที่เอาใจสาย street ก็คือ
อืม
ELLEPicks สองไอเทมนี้ตามมาดูกันเลยดีกว่าว่าคืออะไรนี่ค่ะ
อ่ะชิ้นแรก
เราเลือกไอเทมจากไมค์เฟเดริโกซึ่งก็เป็นแบบ artist ชาวฮอลแลนด์ที่แบบเป็นสาย parody น้องคือล้อเลียนแบรนด์ดัง
อืมใช่ล้อเลียน
อย่างที่เห็นก็คือเขานำโลโก้ชาแนลมาวาดกับ Karl Lagerfeld ซึ่งแบบจากเสื้อยืดที่เคยธรรมดาธรรมดาเรารู้สึกว่ามันกลายเป็นแบบเสื้อยืดไอเดีย
ใช่ แล้วก็เหมือนอืมมีลูกเล่นเนาะ
น่าสน
ไม่ใช่แค่เสื้อยืดแบบ
อืม ธรรมดา
ธรรมดาเฉย
แล้วเรารู้สึกว่าเสื้อยืดก็เป็นไอเทมที่ใส่ได้บ่อยด้วยอืมเรามาดูของอิงกันเลยดีกว่าว่า
ๆใช่ อ่ะ
ELLEPicks ชิ้นที่สองเป็นอะไรค่ะ
ชิ้นที่สองอ่ะเราก็ยังยังคงอยู่ในเสื้อยืดเนาะเพราะว่าแบรนด์นี้ใช่เราจะเน้นที่สีสัน
อืมแต่สีสดใส
แล้วก็แบรนด์ที่เราทุกคนรู้จักเนี่ยก็คือ Gucci ที่เขาเอานำมาแบบ
อืม
parody อีกอันนึง
อ่า
ก็คือนำสี signature ของ Gucci เขียวและแดงมาเนี่ยมาวาดแล้วก็ล้อเลียนเป็นหน้าการ์ตูนให้มันดูแบบมีกิมมิคอะไรสนุกสนุกมากกว่านั้นอ่ะ
เออ จากเสื้อยืดธรรมดาก็เล่ยดูมีความแบบพิเศษมากขึ้นอืม
ใช ใช่ และเสื้อยืดที่เราเลือกมาเนี่ยสองตัวเนี้ยเนื่องจากมันแบบ mix and match ง่ายใส่ได้แบบอยู่บ้านใส่ไปทำงานก็คือแบบได้หมดเนาะใช่ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ อืม ก็เลยนี่ค่ะ ELLEPicks ชิ้นพิเศษจาก
ใช่
Pavement ของเราทั้งคู่
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ ELLEPicks at centralwOrld ทั้ง
ค่ะ
สาม อี พี ก็มีทั้งสไตล์ Pure Elegant New Adventure แล้วก็
หวังว่าอืม
Making Statement
ก็หวังว่าสาวๆ ELLE จะชอบกันนะคะ กับไอเทมเด็ดๆที่เราเนี่ยได้เลือกกันไปทั้งหมดภายใน
อืม
สาม อี พี นี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามว่าครั้งหน้า ELLEPicks เนี่ยจะพาไปพิกของที่ไหนอีกค่ะ
ก็สามารถอัปเดตแฟชั่น beauty และไลฟ์สไตล์ได้ทุกช่องทางของ ELLE Thailand เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปช้อปปิ้งต่อก่อนนะคะ